ประโยชน์ที่คนไทยจะได้รับจากการเป็นเจ้าภาพ APEC สองพันยี่สิบสอง แล้วครับ มีอะไรบ้างครับ
ในในภาพรวมนะครับประเทศไทยเนี่ยจะได้ประโยชน์จากการมีพันธมิตรทางเศรษฐกิจที่เข้มแข็ง และได้พัฒนาองค์ความรู้และเรียนรู้แนวปฏิบัติที่ดี แล้วก็ร่วมผลักดันแนวคิดใหม่ๆที่จะช่วยพัฒนาประเทศไปสู่การเจริญเติบโตที่ยั่งยืนนะครับ การแปรรูป การแปรผลการประชุมทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยให้ให้เกิดขึ้นเป็นนโยบายเนี่ยจะทำให้ไทยเนี่ยได้ประโยชน์จากระบบการค้าที่สะดวกและราบรื่นขึ้นใน APEC ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในในภาวะโควิดในปัจจุบันนะครับแล้วก็ เราก็จะได้ประโยชน์จากปริมาณนักท่องเที่ยวและนักธุรกิจที่เพิ่มขึ้นจากมาตรการส่งเสริมการเดินทางที่สะดวกขึ้นใน APEC ด้วยเช่นกัน นอกจากนี้นะครับยังเป็นโอกาสที่ประเทศไทยเนี่ยจะแสดงความพร้อมในการเปิดประเทศและต้อนรับชาวต่างชาติ
ค่ะ
การประชุมระดับต่างๆที่จะจัดขึ้นตลอดทั้งปี แล้วก็จะกระจายไปจัดในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศไทยนะครับจะเป็นโอกาสที่จะกระจายรายได้สู่ชุมชน กระตุ้นอุตสาหกรรมการประชุมและการท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี ประเทศไทยจะรับมอบการเป็นเจ้าภาพ APEC ต่อจากนิวซีแลนด์อย่างเป็นทางการนะครับในในช่วงท้ายของการประชุมผู้นำ APEC ครั้งที่ ยี่สิบแปด ที่จะจัดขึ้นผ่านระบบการประชุมทางไกลในช่วงค่ำ
ค่ะ
ของวันพรุ่งนี้นะครับ
ค่ะ
โดยท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะเป็นผู้รับมอบในนามของรัฐบาลไทย ก็ต้องขอเรียนว่าพิธีรับตำแหน่งเจ้าภาพ APEC จะเป็นประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งของประเทศไทยนะครับโดยที่ไทยเนี่ยเคยเป็นเจ้าภาพ APEC ครั้งสุดท้ายเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก หรือสิบแปด
ค่ะ
ปีที่แล้ว โดยการรับมอบตำแหน่งเนี่ยจะมีพิธีการส่ง ไม้พายเรือวาก้า หรือเรือแคนูของชาวเมารีนะครับซึ่งก็สะท้อนถึงวัฒนธรรมของนิวซีแลนด์ในฐานะ
ค่ะ
เขตเศรษฐกิจผู้ส่งมอบตำแหน่งประธานให้กับไทยนะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยจะมีการประกาศหัวข้อหลักหรือธีมของการเป็นเจ้าภาพ APEC ของไทยนะครับแล้วก็จะมีการเปิดตัวตราสัญลักษณ์ ของการเป็นเจ้าภาพ APEC ของไทยด้วย
ค่ะ
แน่นอนจึงจึงขอ เรียนเชิญท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ติดตามรับชมเทปพิธีการรับมอบตำแหน่งเจ้าภาพ APEC ของไทยในช่วงเช้าวันเสาร์ด้วยเช่นกันนะครับ
ครับ